เฮ้ยเฮ้ย ใจคอบัดดีเลยแม่ ใจคอบัดดีแล้วแม่ ยังไงสิเฮ้ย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 ไอเด็ก <laughs> ไม่หนีด้วย ตาย ยังไม่ลืมตาอีกอ่ะ ยังไง แม่ ยังไงแม่ เอ้ยหายใจไม่ทั่วท้องโอ้ ขอบคุณนะ ตัดจบ ตัดจบ หายใจไม่ทั่วท้องเลยแม่ แล้วก็ตัดจบหัวจะปวดดีแล้วแต่ทำดีมาทั้ง EP แล้วค่ะทำดีแล้วค่ะ แต่ตัดจบไว้เลยค่ะ ตอนนี้หัวจะปวดค่ะ มีตัวอย่างตอนต่อไปไหมไม่มีอีกแล้วหรอ?